พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเรียบร้อยแล้วหัวคอย <laughs> มาแล้ว เสร็จแล้วหัวคอยคอยว่าแล้วนะ อ่าตกพี่น้องเลยเนาะ ทางเฮือนซานลุงถ่วยกำลังพี่น้องเลย กำลัง เอาดินเข้าพี่น้องเลยเนาะ อ่ะพี่น้องกับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวส่งลูกเขยหล้า V สอง อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็เปิดภาพมากะพี่แหละ ทางเฮือนซานลุงถ่วยพี่น้องเลยเนาะ กำลังเอาดินเข้า โอ้ โห ทางสุดกึกพี่น้องเลยเนาะ โอ้ โถ โตพี่น้องเลย ที่ทางนี้ก็ยังไม่ได้ดูดเข่าบ่นี่เนาะ เออวัยรุ่นซ้ำพี่น้องขับรถกันเนาะ เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ ขนาดพี่น้องเลย ทั้งเสียงน้องรถนี่ก็ยังเป็นทายานเลยทั้งเขาส่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งเขา บอจิตเพิ่นออกไปกินข้าวพี่น้องเลยเนาะได้โทรบอกเพิ่นแล้วพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวจะเล็กจะหน่อยเพิ่นกันนาสิเข้ามาพี่น้องเลยทางบอจิต ทางบ่เวียง เนาะทางตู้ซิดพี่น้องเพิ่นก็ได้ออกไปกินกำลังออกไปกินข้าวกินน้ำ เนาะ ก็คือว่ารถเพิ่นมาแล้วก็ใส่เลย พี่น้องเนาะถือว่าใส่เต็มที่เลย เด็ดพี่น้องเอ้ยเนาะมันนี่เด็ดแห้งอะไรเหรอ โอ้ทางเขาลุงถอยทางเขาพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า กำลังสิพากันลงงานลุยงานตอนแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือทางประสงค์เห็นกาพาออกมา ถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันพี่น้องเลยเนาะ ย่านทางผู้รักผู้ใหญ่ทางที่มาซอยบ้านซอยเฮือนลงสวย ย่านบ่ได้เห็นพี่น้องเลยเนาะ อยากมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนำกันนั่นแหละเนาะ เพราะว่าตอนนี้ไอ้อ้ายเพิ่นก็ไปกินข้าวกินน้ำพี่น้องเลยเนาะ เออตัวพี่น้องไอ้บาทดันดินขึ้นมากันเหลือ พี่น้องไอ้ตามเบิ่งเลยเนาะ พี่ทางเจ้าของเพิ่นก็สบายดีนะลุงเด้อ
โอ้ยสบายดี
โอ้ตอดีใจน้ำบาทนี่ลุงเอ้ย
โดย
อ่าตัว คือสิเหลืออยู่เนาะดินตามเบิ่งนี่
ว่าสิปรับพื้นเลย
ฮะ
ใหญ่มันปรับพื้นค่ะ ปรับพื้นเลย
โอ้ ปรับบอลเทพื้นเทกัดเปื้อน แม่นบ่ โอ้ ปรับหอบเลยเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ยปรับใส่ต้องพุ่นพร้อม อ่าตัว ทางพ่อเขามาแล้วเออพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เปิดเอาเข่าลายอันนี้ ซัมซิตักบาดเจ้า โอ้เจ้า มันเครื่องเสาเลยเนาะ ให้เพิ่นดันลงพี่เลยจังว่าได้
ว่าต้องทำงาน ต้องทำของของบ้าน เออต้องต้องออกเลย
มันหลายโพดพี่น้องมันเครื่องเสาแล้ว เต็มที่แล้วบาดขาได้เฮาตักออก
คือว่าประดานออกที่ ไปจะพูดได้ส่งเสาเลยนะ
โอ้มันเครื่องเสาแล้วเนาะ ขนาด
เออโอเค
ขนาดซ้ำตัวนี้ยังที่ได้คุดออกไปจักนี่
โอ้ย
ลบขางนี่เลยพี่น้องเลย สเปอร์รถกับสเปอร์วัยรุ่นซ้ำ
ไปนี่เป็นเหตุเนาะ
เออวัยรุ่นซ้ำ
ป๊อปเดียว
ฮะขึ้นทางนี้ลงทางนั้นเลย <laughs> อ้ออย่าไปเอาคันซ่าก่อนได้ เบิดนะเนาะเอาคันซ่าก่อน โอ้
เออโอ้ไปแล้วหกล้าน
นี่จุ่มนี่ก็ยายผู้ยู่เพิ่นยู่ออกเลยครับ
ได้
อ่าฮะ
นั่งไปเห็นนกนะ
โอ้ยมันสูงอะไรนี่ เฮ้ยเพิ่นสิไถออกไปยักบาท เด้ได้ได้ผู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วผู้ขับรถจิตมาแล้ว ผมมาเลย เพิ่นมาแต่ไสนะลุง
มันมาจะกินข้าว
โอ้มาแต่กินข้าว
เออ
เอาเอาเอาฟองนี่อีกเอาฟองนี่ไปจัก โอ้ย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  เอาแล้ว พี่น้องไปเบิ่งเบิ่งลงก่อนโอ้ย
ตอนนี้เอาบล็อกบล็อกเอาเนี่ยเราเราลูบรูปเลยดิ เตะเตะเตะผมมามาทางนี้ก็ได้เตะรูปรูปไปทางนี้ก็ได้
เออเออ นี่
เอาเอาคนไม้จะไปไปได้ก่อน
โอ้เอามาลูบพี่เลยนี่ อย่าไปลูบล็อกหัวคอยออกได้เนาะเห็นว่าลูบพี่ก็ได้ <laughs> กูเป็นได้ลูบล็อกหัวคอยออก โอ้ให้เพิ่นดุดตัวนี้ออกจังหน่อยจังหวะพอดีนี่ดุดเข่านี่เลย ป้าพี่น้องเลย โอ้ รถคอยว่าย่านตะปูเราบอก เฮ็ด โอ้ เฮ็ด โอ้ มาเลยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเอายาลักหัวคอยโอ้ย จะไปเอาลักหัวคอยได้ เออเออใจเย็นนะ อย่าไปเอาลักหัวคอยได้ เฮ้ยละหัวค่อยละหัวค่อย เฮ้ยละหัวค่อยละหัวค่อย เอารอพี่น้องเลยเนาะ โอ้มันจูคานแล้วดิลูกเลยนะ ดิ พอดีทำห้องหนึ่งเนาะ แต่ทางนั้นนะจะได้ดุดออกอีกทางนั้น อ่าทำทางนี้นะพอดีแล้วพี่น้องเลย
เพื่อเอาชาติ
แม่นเพื่อเอาซะนี่มันยังยังเหลืออยู่
แม่
ซุ้มนั่นพูดมันเต็มที่ผม <laughs> สูงอะไรซุ้มนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นยังจะขึ้นมาปั๊บให้อีกอยู่
เอาบุเห็นหนทาง
แม่น โอ้ยโอ้ย พอกระยะคือกันได้เนาะ เฮ็ดรถละหัวข่อย เฮ้ย อย่าอย่าหัวข่อยได้ ละหัวข่อยละหัวข่อยโอ้ยละหัวข่อยไปอะไรแท้ โอ้พอดีเลย พอดีลมเลย
ผมไว้
พอดีเลยเนาะ อ่า
ตามตัวโลกก็คือ
โอ้ เอ็ด เอ็ดโอ้ยอย่าเอาละหัวข่อยออกเด้อเห็นว่ากันเนาะ ลงเลย เฮ็ดเรียบร้อยละหัวข่อย <laughs> มาแล้ว เซ็ตละหัวข่อยข่อยว่าแล้วนะ <laughs> โอ้ขนาดถูมาพอดีคักเลยนี่ มันพอดีงามเลยพี่น้องเลยเนาะ เอ็ดเอ็ดออกได้มาอุดได้ออกได้ออกได้ โอ้พี่น้องเอ้ยใส่เต็มที่เนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาค่ะสิม่วนตามนะทางบ่ส่งกับพี่น้องเอ้ย เฮ้ยโอ้ยอย่าเอาคานเด้อ เม็ดเอ็ดแล่นเอาไว้
โอ้ยเวลา
อ่าเจ้าพี่น้องเนาะ เอาเอาเสาเสา คอยละชื่อเสียวเสาแล้วนะ
แน่นอน ยอด ว่าจะให้เต้น
อย่าเอาล็อก
ให้บ่
อย่าเอาล็อกหัวคอยอีกได้เมื่อกี้
เอาต้องสิห้องก็เอาเขามา
เฮ้ย เย็นล็อกหัวคอย
ก็ได้ที่นั่งอยู่นี่เลย ไว้
ว้ายเบิดเลยลักหัวคอย
แล้วต้องออกอีกบ่เนี่ย
จะไปเฮ็ดเนื้อ
เอ๊ะ ว้ายเรียบร้อยเลยผ่าตังคอย
เปิดพักเนาะ
เบิดเลยส่วนพักคอย
ไปนะ
โอ้เสาอ่ะ โอ้โอ้
เปิดพัก เอ็มจะเอาเสาไปลงก็บ่ เนาะ
เออเอาชวนพักยังเป็นยังดอกกันใส่เสาดู
เอา
เนาะ
เย็นเย็นหัวหน้าใจเย็นเย็น ลักหัวคอยเป็นยังดอกเห็ดไม่ได้อยู่
ไม่ได้เลยเนาะ
เออ
เอาอยู่
กระแนมจะไปตุยเสาเพิ่นไหม เฮ็ด เฮ็ด
เอาเอาค่อยกันก่อน
เอาออกเลยออกเลยตะกตุยออกเลยเอ้ยบ่ออกเนาะ คนคือบ่ออกก็โดนนะกะ เออ เออพี่น้องเลยเนาะ ยังทางนี้พี่น้องเลยเนาะน่าจะได้ ซุกออกอีกอันนี้เพราะว่ามัน ลายเกิน พี่น้องเลยทางนี้เนาะ มันจะได้ลายเกินอยู่เขาที่เอาแบบ ตัวข้างนั่นเป็นตัวอย่างพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าตัวนั้นมันได้แล้วตัวข้างนี่มันยังสูงอยู่พี่น้องเลยเนาะมันจนเครื่องเสาแล้วพี่น้องเอ้ยข้างนี้ โอ้ทางไอ้อ้ายเพิ่นก็มาครบทีมเออบาทพี่น้องเลยเนาะ โอ้ย
ตั้งใจได้ทางนี้เนาะ
โอ้ยท่านี้ก็กั้นใจคือกัน <laughs> เอาบ่ได้เฮ็ดเสียวเสียวกูบาทเลย
เป็นใจน้ำกันเด้อเนาะ
ฮะโอ้ เฮ็ดแล้วบาท คักคักคักเฮ็ดเฮ็ด น้องเอ้ยเนาะ ฮะเอาเอาเอายังมันคือโคกโคกขึ้นมานี่แล้วแล้ว เอาแล้ว เฮ็ดอีกยังไง เอาแล้วเฮ็ดเอาได้ เอาแล้วกันไง มันเป็นคนแกล้งเขาอ่ะดิมาจิต
เออเมียนมาจากเนาะ
ว้าย
เออ
แต่มันก็ทนอะไรเราเนาะเล็กมันนี่ก็ได้ น้องเอ้ยเนาะ ฮะเอาเอาเอายังมันคือโค้งโค้งขึ้นมานี่แล้วแล้ว เอาแล้ว เฮ็ดอีกยังไง เอาแล้วเฮ็ดเอาได้ เอาแล้วจะไง มันแม่นเพิ่นแกล้งเขาอ่ะดิมาจิต
บ่แม่นมันจักเนาะ
ว้าย แต่มันก็ทนอะไรเราเนาะเล็กมันนี่ก็ได้
ญาติได้ข่อยญาติชักมันเท่เลย
แม่เนาะเพิ่นเล่นคือมูเป็นตาญาติฝั่งฝั่งต่างใช่
ยังบ่ได้บัดนี้ตัวนี้บ่บัดนี้
ทางนี้
เป็นปั๊บเลยเนาะ
สุมนี้ได้เพิ่นบ่ได้สูงออกอีกบ่คือสูง น่าเพิ่นสิน่าสูงออกอีกมันยังสูงอยู่ตัวนี้
อันนี้บ่
แม่น
เนาะคือยังสูง
เพราะว่าเต็มที่ได้บาดขาเข้าคุดออกมาดิลุงเอ้ย
บ่เห็นบ่เห็นนกค้าง
เจ้าบอกให้เพิ่นเอาออกแล้วตอนนี้ นี่ยังไปบ่บ่คิดว่าเขาไปเลย
บอกให้ทั้งทางแก้วเพิ่นบอก
บ่
น้องคิดว่าจะไหนน้องคิดว่ามันเดือ
เหลือ แม่นเหลือในใดก็เหลือตอนนี้ เอาบอกให้เพิ่นเอาออกให้ตอนนี้ยังได้อยู่ตอนรถเพิ่นท่านในไกลนี่
แก้วเพิ่น
คันแบบห้องใต้นั่นละได้ตอนนี้มันยังเหลือ เพราะว่าบาทเฮาปะโต โอ้ยกล้อ ปกติเห็นแต่รถจักรยกล้อ
เออ
วันนี้รถดุดก็ยกล้อได้ เด้อพี่น้องเลยเนาะ แห้งอะไร อ่ะอ่ะพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แล้วพี่น้องเลยเนาะจังได้ก็ได้รอลุ้นรอชมเบิ่งตอนต่อไปเพื่อละพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ส่งก็สิขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเลยเนาะจังใดก็ได้ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวส่งก็จะ